เอ็ดปีแต่ทนกัน
มาเข่าแค่แม่มาเข่าแค่เอาไหม
เอาขี้ไหนมันออก
มาเข่าแค่
บ่เขาแก่น
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
มารับควายแม่เสียงบ่เขาแก่น
ว่าไม่เล่นตลกมาโลด
เอาเขากันได้พี่น้องหมอลำงานหลาย ๆก็เลยไม่ได้ซ้อมเข้ากัน
เออ
งานจัดอ้อยกับเจ้าเขา
แม่เอ๋ยลูกหิวเขาถามแม่จนบายก็เห็นมาส่งน้อแม่
ให้ก็ดีตัวเนาะเออ
กูหิวเขาแล้วมึงถึงนานมาส่งแท้มาแล้วตี
เออ เอามาแล้วปัญหาว่าเบิ้ง
ลบกัน เอาศูนย์แม่ศูนย์
สิบเจ็ดปีแต่ทนกลั้น
เป็นตะมวนแบบมวนอยู่
ความเป็นอยู่ทรมานกะสันอ่อนยามนอนนั่ง
ล่ำเรียงได้ไหม
อันนี้ล่ะ
ทอทอ
น้ำตาเลี้ยนไหลหลังบ่เห็นทางมืดแปดด้าน มองหมู่อยู่ละทอง
สูสีพอปีเหลือ
เดินโซเซเตลวงลม
นักสิมาบอก
จนลากจอยแต่พ่อยโอ
กูบ่เอามึงขึ้นแล้ว
เกิดเป็นบ้านนั้นแสนทุกข์จากก็เว้นที่ยังว่าเอาในใจอยากเห็นหน้าแต่บุญทรงกุศลพา
มึงอย่าขึ้นมาขึ้นพ่อเนี่ยมึงสิมึงไปฮะ
ให้ลูกน้อย
จัดมาลงไปโลดถ้าบอกกันมาซา
ได้เห
ผม็ฉี่ตอนแรกว่ากูนั่นเกีย
น
เออ
มาหาคุณโปรดเพื่อแพ้พอละเลียมบาง ปางคอยได้นั่งคิดลูกแม่เออ
ไปเป็นลูกป่ะ
เออ เป็นลูก
ลูกแม่เออ
เป็นยังเนี่ย
สิบเจ็ดปีแต่ทนกันความเป็นอยู่ทรมานกระสันก่อนยำนอนนะ
เราเป็นอย่างที่มาสวยแท้
น้ำตาลิ้นไหลลังบ่เห็นทางมือเป็ดดาน มองหมูอยู่ละทม ลูกแม่เอ๋ยแม่ตื่นสวยแม่ก็เลยไปเอาเข้ามาส่ง
หูว่าว่าคนหิวเขาวมาไถหน้าจะเศร้าฮะ
มันเป็นจังไดเจ้าเอาเพื่อเอามาซาแต่มือนี่ตื่นสวยไปเฮ็ดจังไดไปตื่นสวยกระดอกกระแด
เออ
แม่ตื่นอ้าวแม่ตื่นสวย
แท้
หิวเขาวอะหูว่าคนหิวเขาว
บอกเบิ่งก่อน
บวกใส่นี่แหละ
บอกแม่เบิ่งก่อนมือนี่นั่น
แม่ผมเอ้ย
นี่ เออ
ลูกเลยหิวเขาแล้วกองเขาอยู่ใสเอามาหยังเนี่ยมันบ่มีเขาได้ให้ลูกกิน
เอาจบแล้ว
สุด
สวดสู่พี่น้อง
แล้วจบแล้ว
สวดสวดพี่น้องสวดสวด
จบแล้ว
ลำบ่ทันได้จบลำบ่ทันได้จบเรื่องรถบัสผักมาลัยบ่อยากให้พี่น้องรถบัสสตาร์ทแล้ว
เออแม่ต้องตดนะ บอก ว่า โอ้ยแม่
ลูกจะได้จะไปหลูบใส่
อย่าฟ้าวนั่งลงก่อนบาดในนั้นอยู่
แม่ก็มาหลุบใส่เป่า
เอาจบเหรอแม่
บอยอย่าฟ้าวตอนนี้ ตอนนี้หลวงพ่อกำลังยางพานมาได้บัดนี้
แค่ยังมันนี่
บัดนี้เจ้าสีได้หยังใส่บาท เจ้าต้องปรึกษากันสะก่อนกับผัวเจ้านั่งลงบัดนี้
เอา
เอา
ยังไง
อรวรรณตัวบัดนี้
พี่หอม
โอ้ยอีพอเจ๋
อรวรรณล้ำคืน
อีพอเจ๋
ล้ำคืน มีแต่แต่ไก่ได้บัดนี้อยู่เถียงหน้าบัดนี้ไก่อยู่ใต้ตารางเฮียนตัวบัดนี้เจ้าสิเฮ็ดจังไดกับไก่ตัวนี้
แต่งไงแล้ว
ให้นางอีกเหรอตี
เอาเว้าสู่เพิ่นฟัง
เอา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 ดนตรีมาแล้วโอ้ยเถาเอ้ย
เอา ปรึกษากันแล้วสิได้หยังไปใส่บาตรบัดนี้เอาพาเพิ่นย่างผ่านน่ะ
เถา
ปรึกษาซะกันว่าท่าน
ขาไก่เฮาก็ได้นะเท่านะ
เอา เออ สิขาไก่บอบาเบิง
เอา เอาอีหลีล่ะเอาอีหลี
ว่าท่านใดเวลาอยู่ปรึกษาอยู่
เอา
เอากำกับด้วยพ่วงกับไก่
มันบ่เข้าคีเลย
ไก่เปียก
เอาเขาอยู่
เอาล้ำคืนล้ำคืน
มันไก่กำลังหลุด
อืมเอาเอาขอลง
เอาเร็วๆ
มันบ่เข้าคีว่ะ
ขี้ให้แล้ว อื
บ่ต้องเปิดบ่ต้องเปิดรับสดๆ
ม
ว่า
เอาพ่อตะพายางคานแล้วบัดนี้บ่มีอยากสิใส่บาตรพี่น้องเอ้ยเราเลี้ยงไก่ไว้แม่มีแต่ไก่แม่ลูกอ่อน
เอาเปิดเลย เอาลงไงล่ะ
แฟนเห็นตัวแดนสยามล่ะ มันบ่เข้ากัน
ว่าพระเอกตัวนี้
บ่ต้องเปิด
มันบ่เข้ากันเนาะ
เสียงเพลง.